โทนี่ เขาจะได้ทำงานกันไหมล่ะทีนี้ ฮะ เขาจะได้ทำงานกันไหมเนี่ย
กัดนะมึง
แท้ นั่นแน่ลงมาลงมา
เออเรียกเพื่อนมาด้วย
ลงมาลงมา
เออ
เอาแล้ว
ชีวิตชีวิตมันเลย กินด้วย
ดู
เอาตัวไป
กินได้ไหมนั่นน่ะ
ได้ไม่ของกิน
อันนี้มันมีปูนอยู่ใช่ไหม หรือล้างถังเฉยๆ
น้ำเอาไว้ตักเวลาน้ำ
<laughs> เออ มุดหาฟองน้ำ <laughs> มุดหาฟองน้ำ เจอไหม เจอไหม <laughs> เจอแล้ว <laughs> เก่งเว้ย <laughs>
ไงเก่งยังไงต้องตีมันสิเพราะเอาเอาฟองน้ำไว้ใช้งาน
โอ้ มันไม่กัดพังหรอก
ตี
ไป ไปหนีกันดีกว่าไป หนีไป เดี๋ยวเขาตีไป นั่น นั่น ไป ไปหนี หนี ไปโทนี่ไป หนีเร็ว
ตี
มาช้างมาเร็ว เร็วเดี๋ยวพ่อตีมาเร็ว
ตี ไป
หนี ไป <laughs>